สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องครัวของเรากับที่นี่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ ในวันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูอาหารไทยโบราณนะคะ ต้มเค็มปลาทูนั่นเองค่ะ ส่วนผสมนะคะ และวิธีทำมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ มีอ้อยนะคะ อันนี้ก็หั่นท่อนนะคะ ความยาวนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วค่ะ ขิงแก่ค่ะ กระเทียมนะคะ ปอกเปลือกออกด้วยนะคะ เม็ดพริกไทยดำค่ะพริกชี้ฟ้าแดง รากผักชี ปลาทูสดนะคะ อันนี้จะต้องหั่นส่วนหางนะคะ แล้วก็ส่วนหัวรวมถึงควักไส้ทิ้งด้วยนะคะ น้ำเปล่า เกลือป่น น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำมันถั่วเหลือง และสุดท้ายคือน้ำตาลปี๊บค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ เริ่มจากการหั่นแว่นนะคะ ขิงแก่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้แบบนี้เลย แล้วตามด้วยอ้อยนะคะ จะต้องผ่าให้เป็นสี่ส่วนนะคะ สำหรับอ้อยนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างจะหาได้ยากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวลาดพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะซื้อได้นะคะ ที่ตลาดบางกะปิหรือว่าตลาดแฮปปี้แลนด์นั่นเองนะคะ วางอ้อยลงไปก้นหม้อนะคะ ก็จะช่วยให้ปลาทูของเราไม่ติดก้นหม้อด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของความหวานตามธรรมชาตินะคะ โอเค ตอนนี้เราพักไว้นะคะ แล้วก็เตรียมพริกชี้ฟ้านะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ แค่หั่นขั้วทิ้งนะคะ และผ่าครึ่งเท่านั้นค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมส่วนผสมที่จะต้องนำมาโขลกนะคะ มีพริกไทยดำนะคะ กระเทียมแล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายนิดนึงนะคะ หั่นรากผักชีนะคะ สักเล็กน้อย จะได้โขลกได้ง่ายขึ้นนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ก็หั่นให้ชิ้นเล็กลงค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เตรียมพร้อมแล้ว เราก็นำมาโขลกได้เลยนะคะ โขลกพริกไทยรากผักชีและกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดค่ะ สำหรับต้มเค็มปลาทูนะคะ นอกเหนือจากปลาทูแล้ว ก็ยังนิยมในการทำเป็นต้มเค็มปลาตะเพียนเหมือนกันนะคะ เป็นเมนูอาหารไทยโบราณที่ใช้วิธีการทำค่อนข้างนานนะคะ ในวันนี้เราจะต้องต้มปลาทูนะคะ นานถึง สิบห้า ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ก้างปลาทูเนี่ยเปื่อยยุ่ยนะคะ จนสามารถรับประทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ หลังจากที่เราโขลกส่วนผสมตรงนี้นะคะ จนละเอียดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องนำไปผัดนะคะ เพื่อให้ได้ความหอมที่สมบูรณ์แบบค่ะ เทน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ลงในหม้อค่ะ นี้ก็ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้สักครู่นี้นะคะ ผัดรวมกันนะคะให้หอม สำหรับสูตรของต้มเค็มต่างๆนะคะ ค่อนข้างมีสูตรหลากหลายทีเดียวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าชื่นชอบสูตรแบบไหนรสชาติแบบไหนนะคะ ก็นำมาประยุกต์ดัดแปลงปรับเปลี่ยนนะคะ จนได้สูตรที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ บางสูตรนะคะก็อาจจะใส่หมูสามชั้นนะคะ หรือบางสูตรก็อาจจะมีเครื่องปรุงที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่เรานะคะเป็นคนตัดสินใจว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนั่นเองค่ะ ไม่มีสูตรไหนที่ผิดหรือถูกนะคะ ผัดจนส่วนผสมนะคะ ที่เราโขลกไว้เริ่มที่จะส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลปี๊บ อ้า น้ำมะขามเปียกค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะผัดนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ จริงๆก็มีบางเทปนะคะ ที่เล็กเองอาจจะพูดผิดนะคะ ในการเทส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูสูตรได้นะคะ อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีสูตรนะคะ เขียนบอกโดยละเอียดนะคะ รวมถึงอัตราส่วนด้วยนะคะ นอกจากติดตามชมใน YouTube แล้วนะคะ อาจจะได้ดูเฉพาะขั้นตอนในการทำนะคะ รวมถึงปริมาณของส่วนผสมเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นในเว็บไซต์ของเรามีบอกโดยละเอียดเลยนะคะ ผัดนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายจนหมดนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ และตอนนี้นะคะ น้ำตาลปี๊บก็ละลายจนหมดแล้วนะคะ ส่วนผสมสำคัญนะคะ ก็คืออ้อยค่ะ จะช่วยให้ปลาทูไม่ติดก้นหม้อนั่นเองนะคะ เลี้ยงอ้อยนะคะ ใส่ก้นหม้อลงไปจนเต็มค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีเวลาไม่มากพอและอยากรับประทานเมนูนี้นะคะ ก็ต้มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก้างของปลาทูเนี่ย เขาจะยังไม่เปื่อยยุ่ยขนาดที่เราทานได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าเราเรียงอ้อยจนเต็มแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเติมในส่วนของขิงแก่ค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ทีนี้ก็จัดเรียงปลาทูลงไปค่ะ และสุดท้ายคือการเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ จากนี้นะคะปิดฝาค่ะและตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะด้วยไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะเริ่มงวดลงนะคะใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมงนะคะแต่ระหว่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำช่วงเย็นนะคะอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่เราจะต้องพักผ่อนเพราะฉะนั้นปิดแก๊สนะคะแล้วก็จับเวลาไว้พรุ่งนี้กลับมาต้มต่อให้ครบ สิบห้า ชั่วโมงก็จะได้รับประทานต้มเค็มปลาทูที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะหลังจากที่เราต้มเค็มปลาทูไว้ สิบห้า ชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้มาดูหน้าตากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจะเริ่มงวดนะคะจนเกือบแห้งทีเดียวตอนนี้ก็ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเสิร์ฟนะคะเราจะจัดเรียงอ้อยลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็เพื่อความสวยงามนะคะ สำหรับต้มเค็มปลาทูนะคะนิยมที่จะทำกันในปริมาณมากๆนะคะประมาณ สิบ โลขึ้นไปเลยนะคะเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เราทำทานเองที่บ้านเนี่ยจะทำในปริมาณเล็กน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเวลาที่ใช้ในการปรุงก็ต้อง สิบห้า ชั่วโมงเหมือนกันนะคะก้างปลาจะเปื่อยเหมือนก้างปลากระป๋องเลยนะคะสามารถรับประทานได้ทั้งตัวค่ะ เป็นอาหารไทยโบราณนะคะที่ ค่อนข้างหาทานได้ยากนะคะเพราะว่าขั้นตอนในการปรุงนะคะค่อนข้างนานทีเดียวแต่ว่าก็คุ้มค่ากับการทำนะคะ ตอนนี้ปลาของเราค่อนข้างเปื่อยนะคะเพราะนั้นก็ ต้องคีบด้วยความระมัดระวังนะคะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมก็แวะไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ food travel dot t v นะคะมีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดเลยนะคะรวมถึงในทุกๆเมนูด้วยนะคะ แล้วก็ขิงด้วยนะคะอันนี้ก็เพื่อความสวยงามนะคะใครชอบทานก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ตักน้ำราดด้วยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของต้มเค็มปลาทูของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ